ที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือคลองดำเนินสะดวกนะครับ ที่มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก ความยาวก็ประมาณสัก 20 กิโลเมตรนะครับ จากแม่น้ำท่าจีนที่อยู่ด้านหลังเรา ไปสู่แม่น้ำแม่กลอง โดยผ่านที่ว่าการอำเภอบ้านแพ้ว อำเภอดำเนินสะดวก แล้วก็ไปออกที่ประตูน้ำบางนกแขวกพอจำได้ไหมครับ คลองภาษีเจริญนั้นจะมีประตูน้ำทางแม่น้ำเจ้าพระยาเรียกว่าประตูน้ำภาษีเจริญ ถ้ามาทางด้านของทางด้านแม่น้ำท่าจีนก็เรียกประตูน้ำอ่างทอง และคลองดำเนินสะดวกก็เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำแม่กลอง ประตูน้ำที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือประตูน้ำบางยางข้างหน้าคือประตูน้ำบางนกแขวกนะครับ ทางด้านขวาเรานี่นะครับจะเป็นอาคารที่ทำการ นะครับอาคารที่ทำการ และทางด้านเขาเขียนว่าข้างบนนะครับเรียกว่า บ้านพักชั้นโทผมสอบถามดูแล้วก็ปรากฏว่าไม่ใช่ข้าราชการชั้นโทชั้นเอกอยู่หรอกครับแต่เป็นลักษณะของลำดับของบ้าน บ้านพักชั้นเอกอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู นี่ก็เป็น อาคารที่ค่อนข้างจะทรุดโทรมเก่าแก่ และทางด้านนู้นนะครับก็เป็นที่ทำการ นะ แต่เดิมนั้นก็เป็นที่ทำการของประตูน้ำที่เห็นไปข้างหน้านั้นนะครับ ก็คือคลองพระดำเนินสะดวกนะครับมุ่งไปทางด้านทิศตะวันออกไปทางแม่น้ำท่าจีนนะครับ แต่เดิมนั้นประตูน้ำทุกประตูเลยนะครับสี่ประตูนั้นประตูน้ำจะทำด้วยไม้ นะเป็นไม้แล้วมีชักลอกนะครับมีกว้านเปิดปิดเปิดประตู นะครับปิดเปิดประตูด้วยแรงคนนะครับปัจจุบันก็พัฒนาเป็นระบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ สำหรับคลองดำเนินสะดวกนั้นนะครับเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลองที่กล่าวไปแล้วนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้น ก็เริ่มอยู่ ในสมัยรัชกาลที่ 4นะครับก็ให้มีการขุดคลอง เพื่อเป็นการคมนาคม นะครับ และที่ผมได้กล่าวไว้แล้วว่าไปออกทางแม่น้ำแม่กลองที่อัมพวาตรงนั้นก็คือตำบลบางช้างเก่า ที่มีคำพูดอยู่เสมอนะครับว่าบางช้างส่วนนอกบางกอกส่วนใน คำว่าบางกอกก็คือบริเวณบางกอกใหญ่บางกอกน้อย ซึ่งเป็นสถานที่เป็นตำบลนะครับ ที่เป็นที่มาของกรุงเทพมหานครนะครับ คำว่า บางช้างส่วนนอกก็หมายความว่าเป็นแหล่งผลิตอาหาร ที่สำคัญไปเลี้ยงกรุงเทพ ที่เราคุ้นหูก็คือพริกบางช้างนะครับ อาหารสมัยก่อนนั้นก็คือพวกผักผลไม้อันได้แก่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมแตงโมมันเทศมันฝรั่งนะเข้ามาบ้างแล้ว แล้วก็มีพวกของกล้วย ตอนหลังก็พัฒนาเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจก็ได้แก่องุ่น ก็สวนละมุดปัจจุบันก็มีความหลากหลายเป็นลักษณะของผสมกันระหว่างพืชต่างๆนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับก็คือแม่น้ำท่าจีน ในช่วงที่ไหลผ่านอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร และที่เห็นเป็นคลองเข้ามานี้ก็คือคลองภาษีเจริญ คลองภาษีเจริญนั้นนะครับเป็นคลองขุดนะครับ ขุดขึ้นมาสมัยรัชกาลที่ 4นะครับ โดยใช้แรงคนในการขุดนะครับ ทุนในการขุดคลองนั้นมาจากภาษีฝิ่น นะครับแล้วก็เปิดให้มีการเดินเรือและเก็บค่าธรรมเนียม ในการที่เรือผ่านคลองนี้นะครับ ที่เรายืนอยู่ข้างบนนี้ก็คือบนสันประตูน้ำ แต่ประตูน้ำเดิมนั้นไม่ได้เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อมาทางด้านนี้แล้วนะครับ ทางด้านที่ตรงไปนี่นะครับก็เป็นคลองภาษีเจริญที่ผ่านอำเภอกระทุ่มแบน เขตหนองแขม นะครับแล้วเขตภาษีเจริญ ไปออก ที่บริเวณคลองบางหลวงน้อย บริเวณใกล้กับวัดปากน้ำภาษีเจริญนึกออกไหมครับของหลวงพ่อสดนะครับ คลองนี้ยาวประมาณ28กิโลเมตรเป็นคลองขุดที่ตรงนะครับ ทางด้านของประตูน้ำภาษีเจริญทางด้านปลายคลองทางด้านแม่น้ำเจ้าพระยานั้น ก็มีลักษณะเช่นเดียวกับบริเวณนี้ จากคลองบางหลวงน้อยออกคลองบางกอกใหญ่ แล้วก็ไปออกทะลุนะครับเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าปากคลองตลาด นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ คลองนี้ก็เป็นคลองที่มีการ ผ่านของเรือสินค้าในอดีตซึ่งเป็นพืชผลทางการเกษตร จะสังเกตนะครับว่าสภาพของประตูน้ำในปัจจุบันนี้ก็ยังคล้ายกับประตูน้ำเดิมๆ ประตูน้ำเดิมนั้นเป็นประตูน้ำลักษณะคล้ายกับประตูน้ำบางยางที่เราจะไป จะเห็นนะครับว่าประตูน้ำจะเป็นอ่าง ก็จะมีประตูปิดเปิดน้ำให้เข้าออก จะมี3ช่อง ช่องซ้ายช่องขวา จะเป็นเรื่องของการระบายน้ำโดยตรง ส่วนช่องตรงกลางเนี่ยครับจะเป็นการเปิดให้เรือผ่านเข้าออก เหตุที่ต้องมีประตูน้ำก็เพราะว่า จะต้องปรับระดับน้ำในคลองนั้นให้มีอยู่ตลอดเวลา สมมุตินะครับว่าขณะนี้ เรือกำลังจะแล่นออกจากคลองไปปากแม่น้ำ และขณะนี้น้ำในแม่น้ำนั้นแห้งนะครับทางด้านหลังเราเนี่ยนะที่หลังกล้องเนี่ยนะครับจะเป็นโคลนเลยครับเรือผ่านไม่ได้นะครับ อาจจะมีน้ำน้อย เพราะฉะนั้นเวลาเขาเปิดประตูน้ำก็เปิดนะครับให้เรือจากคลองเนี่ยเข้ามาอยู่ในอ่างให้เรียบร้อยประตูที่เรายืนอยู่บนสันนี้ปิดนะครับเมื่อเรือเข้ามาในอ่างเต็มอ่าง พอเต็มอ่างปุ๊บเขาก็จะปิดประตูลง พอปิดประตูลงเปิดเขาจะเปิดทางด้านนี้ พอเปิดทางด้านนี้เรือก็จะไหลออกพร้อมทั้งน้ำในอ่างก็จะไหลลดน้ำลดระดับไปด้วย นะครับ เรือก็ออกไปหมดอ่างพอหมดอ่างเสร็จเขาก็ปิดทางด้านนี้ พอปิดทางด้านเสร็จเขาเปิดทางด้านนู้นใหม่ ก่อนจะปิดทางด้านนี้ก็อาจจะมีเรือทางด้านนี้สวนเข้าไปในอ่าง แล้วแต่ว่าเรือทางด้านนี้จะมีหรือไม่ ก็เข้าไปในอ่างย้อนกลับเข้าไปในอ่างอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดทางด้านนี้แล้วก็เปิดทางด้านนู้น น้ำในคลองก็จะเข้ามาในอ่าง ระดับน้ำจะเท่ากันเรือก็จะออกมุ่งออกไปทางด้านนู้นก็เป็นทางผ่านของเรือ ในแต่ละรอบนั้นก็จะมีเรือเข้ามาต้องมีการซื้อตั๋วผ่านคลองเก็บภาษีเพื่อเป็นการบำรุงรักษาคลองนะครับ นี่ก็เป็นประตูน้ำ อ่างทอง ซึ่งอยู่ทางด้าน ของแม่น้ำ ท่าจีนนะครับตรงข้ามเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เป็นทางคมนาคมที่เกิดขึ้นในสมัยอดีต ทำให้การพัฒนาชุมชนนั้นเป็นไปอย่างกว้างขวาง เทียบได้กับทางด่วนหรือว่าทางถนนหลวงที่ตัดในปัจจุบันนี้นะครับ ครับประตูน้ำนี้ก็อยู่ในการกำกับดูแลของกรมชลประทาน ที่เห็นอยู่นี่ก็คืออุปกรณ์ในการสูบน้ำ และก็ทราบนะครับว่าคลองภาษีเจริญนั้นเป็นคลองที่ เป็นคลองระบายน้ำที่สำคัญเมื่อครั้งน้ำท่วมกรุงเทพปีพ.ศ. 2554 นะครับก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมขึ้นมาแต่เดิมไม่มีนะครับ นี่เสริมเข้ามานะครับในภายหลัง
ที่ไปทางไอ้ที่ในตลาด
เหตุที่ชื่อคลองภาษีเจริญก็เป็นเพราะว่าในสมัยนั้นผู้ที่ดำเนินการในการสร้างคลองก็คือพระภาษีสมบัติบริบูรณ์ ซึ่งเป็น
เนี่ยนะต้นกำเนิด
ผู้ที่เก็บภาษีฝิ่นนะครับ
ต้น
นามเดิมก็คือ ยิ้ม
อยู่ที่นี่
พิโสรยบุตร
นะวิ่งไปเลยวิ่งตรงไปเลย
นะครับยิ้ม พิโสรยบุตรนะครับ ที่นี่ก็เป็นโรงเรียนบางยาง พิทยาคารนะครับ ก็เป็นโรงเรียนประชาบาลเดิม ข้างบนนั้นสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2400 เท่าไหร่ครับลองโค้ดเข้าไปดูสิครับที่หัวจั่วนะครับหัวจั่วโรงเรียน อันนี้ก็เป็นโรงเรียนประชาบาล ถ้าด้านตรงข้ามฝั่งด้านนู้นนะครับเป็นโรงเรียนกุศล การศึกษาในอดีตนะครับเป็นการศึกษาภาคบังคับคือป.4 ต่อมาก็มีการศึกษาภาคบังคับชั้นป.7 เมื่อสิ้นการศึกษาภาคบังคับแล้ว <coughs> แถวนี้ก็ไม่มีโรงเรียนที่จะเรียนหนังสือกัน เวลาจะเรียนหนังสือก็ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ หรือแถวฝั่งธนนะครับ จึงได้มีการจัด ตั้งเป็นมูลนิธิเพื่อการศึกษาขึ้นมาแล้วจัดตั้งโรงเรียนขึ้นมา ด้านตรงข้ามฝั่งนู้นนะครับก็เป็นโรงเรียนกุศล นะครับกุศลวิทยา เป็นมูลนิธินะครับ ตั้งโดยหลวงพ่อเตี้ยมนะครับวัดบางยาง โรงเรียนเช่นนี้นะครับมีอีกหลายโรงเรียนเช่นโรงเรียนนาคประสิทธิ์ก็เช่นเดียวกัน แต่เดิมนั้นก็เป็นมูลนิธิของวัดบางช้างเหนือ และโรงเรียนวัดไร่ขิง วัดไร่ขิงใหญ่นะครับแต่เดิมนั้นก็ชื่อโรงเรียนอนันตสุนทรศึกษาเป็นมูลนิธิเหมือนกัน แต่ตอนหลังโรงเรียนวัดไร่ขิง อนันตสุนทรศึกษาก็โอนย้ายเข้าไปสู่ ทางระบบราชการนะครับ แต่โรงเรียนนาคประสิทธิ์นะครับคงเป็นมูลนิธิเหมือนเดิมโรงเรียนกุศลก็คงเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็นที่มาที่ไปของการศึกษา เพราะนั้นโรงเรียนบ้านบางยานี่ครับก็ตั้งอยู่ที่บริเวณ ปากคลองดำเนินสะดวกนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เป็นคลองดำเนินสะดวกเดี๋ยวเราจะไปดูด้านหน้านะครับแล้วอธิบายด้านหน้าเล็กน้อยว่าคลองดำเนินสะดวกนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ที่เห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับก็คือทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ที่เห็นขวางอยู่นั่นก็คือแม่น้ำท่าจีนตรงนี้แหละครับเป็นบริเวณปากคลองดำเนินสะดวก ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็เป็นปากคลองบางยางเก่า ได้มีการขุดคลองดำเนินสะดวกนะครับ เริ่มจากตรงจุดนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วคลองดำเนินสะดวกก็ขุดไปเรื่อยๆในช่วงนี้ก็ยังไม่มีประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำก็อยู่ทางด้านหน้าครับเห็นไกลๆเมื่อสักครู่ที่เราผ่านไปแล้วคือประตูน้ำ บางยางนะครับวัดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือวัดบางยางหน้าโรงเรียน วัดบางยางนะครับ บริเวณที่ผมจะชี้ไปตรงกอกล้วยนะครับ นะที่เป็นตัวนั้นเป็นหลักคลองเป็นหลักแรกเลยนะครับ หลักที่หนึ่งนะครับหลักคลอง ซึ่งมันไม่มองไม่เห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับแล้ววันหลังเราจะพาไปดูจุดที่คลองหลักคลองตั้งอยู่อย่างชัดเจนคือหลัก2กับหลัก3ที่บ้านแพ้วนะครับ นี่แหละครับคลองนี้แหละครับก็เป็นคลองที่แต่เดิมนั้นก็กว้างไม่มากนัก ปัจจุบันขยายคล้ายๆกับแม่น้ำไปแล้วนะครับ เป็นคลองที่เป็นการ เป็นเส้นทางคมนาคมในอดีตนะครับ หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นพลิกวิกฤตสร้างเศรษฐกิจชุมชน หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีเป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์และศักยภาพฐานะของชุมชน ที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตความเป็นไทย อนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจาก การที่เมื่อปีพ.ศ. 2500 สมาชิกผู้เริ่มก่อตั้งกลุ่มซึ่งเป็นสุภาพสตรี ได้แก่คุณอุไรแตงเอี่ยมกับพรรคพวกนะครับ ซึ่งได้ทำงานเป็นลูกจ้างแผนกเขียนลายคามและเบญจรงค์ในโรงงานเสถียรภาพ ซึ่งเป็นโรงงานผลิตถ้วยเซรามิกถ้วยชามตาไก่นะครับที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่ที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ได้รับการถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาการเขียนลายและผลิตเครื่องเบญจรงค์จากวิทยากรทั้งชาวไทยและจีนโบราณ ที่โรงงานเชิญมาสอนแนะนำจนมีความรู้ความชำนาญเป็นอย่างดีจนกระทั่งประมาณปีพ.ศ. 2552 โรงงานเสถียรภาพได้ประสบปัญหาการขาดทุนต้องปิดกิจการลงทำให้ลูกจ้างต้องตกงานแต่กลุ่มหมู่บ้านดอนไก่ดีกลุ่มดังกล่าวหาได้ย่อท้อกับปัญหาที่เกิดขึ้นกลับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสรวมตัวการนำเอาความรู้ภูมิปัญญาที่ได้รับมาลงทุนทำผลิตภัณฑ์เครื่องเบญจรงค์ออกจำหน่ายเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนในหมู่บ้านโดยมีการประยุกต์คิดค้นออกแบบลวดลายสร้างสรรค์เป็นสินค้าเครื่องเบญจรงค์ที่ปราณีตสวยงามมีคุณภาพมีรูปแบบที่หลากหลายและสามารถใช้งานได้จริง ทั้งเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันและของประดับตกแต่งบ้าน เป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ สร้างสรรค์เศรษฐกิจการจ้างงานในรูปแบบของช่างเขียนลายจำนวนมากกว่า300คน สร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนในพื้นที่ก่อให้เกิดรายได้หมุนเวียนในชุมชน ในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า 60 ล้านบาท หรือกว่า 40% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของชุมชน อันเป็น อีกหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวสมุทรสาครนะครับสถานที่แห่งนี้ด้านหลังก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับโฮมสเตย์ก็เป็น ต้อนรับ ผู้ที่จะมาพักนะครับแล้วก็ เยี่ยมชมกิจการของ โรงงานในขณะเดียวกันก็สามารถเที่ยวชมภูมิปัญญาท้องถิ่นสถานที่สำคัญในเขตอำเภอกระทุ่มแบนนะครับ ซึ่งด้านหลังโฮมสเตย์ก็จะเป็นสะพานนะครับเป็นคลอง ซึ่งเป็นทางสัญจรในอดีตนะครับก็ใช้ทางสัญจรนี้เป็นหลัก ที่นี่ก็เป็น อุไรเบญจรงค์นะครับ ซึ่งเจ้าของ ก็คือคุณอุไร ตั้งอยู่ที่ อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ทางเข้าจาก ทางแยกของถนนสุคนธวิทเข้ามาทางด้านของวัดท่าเสา แต่เดิมนั้นชุมชนแถวนี้นะครับก็ทำนา บริเวณที่เราเห็นอยู่เนี่ยรอบๆเนี่ยจะเป็นนาหมดเลย แม้แต่บ้านของพี่อุไรเองก็เป็นนา ทางเข้าออกก็จะใช้คลองทางด้านหลังเป็นหลัก แต่เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2500 ได้มีโรงงานแห่งหนึ่งที่เป็นโรงงานเครื่องปั้นดินเผาทำชาม ก็คือโรงงานเสถียรภาพ ตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกับอ้อมน้อย
อันนี้ตอนนี้ที่บ้านทำน้องเพน
คุณพี่อุไรก็ ไปเป็นพนักงาน
เดี๋ยวพาขึ้นข้างบน
ของโรงงานแห่งนั้นนะครับแล้วก็ได้รับ ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำชามแล้วก็พัฒนาเป็น
อันนี้ตอนนี้เขาเป็นออเดอร์อยู่นะครับ
เบญจรงค์นะครับ
ตอนนี้ก็เป็นออเดอร์จะมีประปา
เป็นหมู่บ้านเลยครับเพราะว่าประชาชนแถวนี้ก็
การไฟฟ้าและอันนี้จะเป็นของบริษัทนะครับเขาสั่งมา300กว่าลูก
เป็นผู้ที่เคยทำงาน อยู่ที่โรงงานทำชามดังกล่าวนะครับ
ถ้า 300 ประมาณกี่วัน
โรงชามนั้นก็ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าไม้อำเภอกระทุ่มแบน
เป็นเดือนนะครับเป็น ทั้งของขาวทั้งอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างครับ
จังหวัดสมุทรสาคร สถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่เยี่ยมชม
อันนี้เราเป็นคนกำหนดลายของเขาเอง
ของแขกต่างประเทศ
เขามาเลือกลาย
เป็นจำนวนมาก
อ๋อจะมี
เขามาเลือก
แล้วก็มีการ
ลายแบบ
ครับ
รับทำเกี่ยวกับออเดอร์นะครับ
พานักเรียนมาดูได้นะครับถ้า
ผลิตภัณฑ์หรือลายต่างๆมีหน่วยงานทางราชการ
มีก็ส่วนใหญ่จะเป็น
เข้ามาทำเป็นลักษณะขอ
พวกนักศึกษาหรืออะไรเงี้ยเขาจะมาดู
งที่ระลึกนะครับอย่าง
นะครับนักเรียนเสด็จก็พานักเรียนมาครับในรสท
ใบนี้นะครับก็สอบถามแล้วก็เป็นเรื่องของการไฟฟ้า
มา ดูครับ
นะการไฟฟ้า
นะครับมันจะเป็นหมู่บ้าน
ฝ่ายผลิตนะครับแห่งประเทศไทยที่เข้ามาเยี่ยมชมนั้นก็สามารถที่จะ
เราเรียกเบญจรงค์นะ ภาษีออกไปแล้ว
เขียนลายได้ฝึกเขียนลายได้นะครับ
เดี๋ยวตอนนี้ประเพณี มากกว่า
หรือเขียนเป็นด้วยลายมือของตัวเองเป็นผลงานของตัวเอง
เพราะว่ามัน ต้องมีลายประเพณี อย่างเงี้ย
แล้วก็
ลายประเพณีมันต้องลงลาย
ให้ทางคุณอุไรเผา
เมื่อก่อนจะมีแต่กินข้าว
เข้าเตาอบนะฮะเข้าเตาเผา แล้วจากนั้นก็มารับไปได้นะครับเป็นของที่ระลึก มีหลายรูปแบบนะครับ